ตามตามที่ทุกท่านเห็นครับ คือทำงานกับวีไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
ใครใครใครเป็นคนชักชวน
ก็ ก็เขาติดต่อมาทั้งคู่แหละครับ แล้วเขาก็แล้วเราก็คุยกัน แล้วมันก็โอเคเราก็คิดว่าเราน่าจะลองทำดู เพราะว่ามันก็เป็นภาพสวยๆอะครับ เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยครับ
ก็มีตามมาอีกหลายโปรเจกต์หลายเล่มเลยที่มีคู่กัน
ไม่นะครับ
ตัดสินใจนานไหมคะ
มีเล่มเดียวนั่นแหละครับ
อ่ะ ตัดสินใจนานไหม คุยกันนานไหมคะ
ผมก็ไม่ได้คิดมากอะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นนะครับ เราไม่ได้มาถ่ายแบบ จะมา present ความเป็นอะไรก็ตามแต่คือเราเราก็คือเก้าแล้วก็วีแล้วก็ทำ present ในการถ่ายแฟชั่นมันก็ present เสื้อผ้าทำภาพให้มันสวยอย่างเงี้ยครับ ก็แค่นั้นเองสิ่งที่เราต้องการ
แต่ก็ไม่ได้เขินอะไรกันเนาะ
มันก็คือคือส่วนตัวผมเป็นคนถ่ายเอ่อแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ใช่งานที่เราทำบ่อย ก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องพยายามหน่อยฮะอะไรอย่างเงี้ยครับแรกๆมันก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบลงตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าพอถ่ายไปสักสองสามช็อตก็ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายแฟ
ก็โชคโชคดีว่ามันมันเหมือนเอ่อมีวีก็เขาก็ช่วยเราได้ครับ ครับ
ถ่ายแฟชั่นทั้งคู่เลย มีใครแบบช่วยเหลือใครเป็นพิเศษไหมคะเราแนะนำวี
ผมสายแฟชั่นเหรอครับ
เราแนะนำวียังไงบ้าง
ผมผมไม่ได้เก่งแฟชั่นมากก็วีเขาเก่งกว่าครับ
วีเขาแนะนำเรายังไงบ้าง
เขาก็แนะนำเยอะนะครับ เยอะเขาก็เออทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิหรือยังไงอะไรเงี้ยลองดูครับแต่มันไม่ก็ไม่ได้เชิงว่าแบบเขาจะมาบอกให้เราทำแล้วเราก็จะทำอะไรเงี้ย ผมก็ดื้ออะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติ
มีบังคับอะไรที่เราแบบทำไม่ได้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่ไม่บังคับกันนะครับเขาก็แค่เราลองดูอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบบางทีแต่งตัวหรือว่าโพสอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยครับ
feedback ออกมาเป็นไงบ้างคะ
ใช่ใช่ feedback ของหนังสือเหรอครับ
ใช่
ก็หลาย ๆ คนก็บอกว่ารูปสวยครับ ใช่ครับ
มีคนติดต่องานคู่งานเพิ่มอีกไหม
งานคู่กันมีโปรเจกต์อะไรคู่กันอีกไหมหลังจากนี้
อ
แบบติดต่อเข้ามาแล้วอะไรแบบเนี้ยหลังจากได้เห็นโปรเจกต์นั้นไป
ืม ก็คือก็คิดก็น่าจะมีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็ต้องต้องดูตามความเหมาะสมนิดนึงคือเราเราเองก็ไม่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนี้ยนะครับ แล้วก็บางทีเราทำทำงานไปแล้วก็เอ๊ะบางทีคุยกันแบบนึงหรือว่าอย่างเงี้ยคือถึงเวลาจริง ๆ ก็เข้าใจทุกฝ่ายแหละแต่ว่าแบบบางทีมันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตตามที่เราคุยกันไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็เราก็จะรู้สึกแบบ เอ๊ะมันก็จะอาจจะบางทีเสียความรู้สึกโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยไม่ได้โทษใครอะไรเงี้ยมันแค่เป็นเหมือนกันเรื่องของการสื่อสารอะไรเงี้ยครับแต่ก็ก็คิดว่าก็ต้องก็ต้องเอ่อเรียนรู้แล้วก็ทำงานให้ให้เต็มที่ในส่วนของเราก็พอครับ
อันอันนี้ดูเหมือนเหมือนเรากดดันตัวเองไหม
ทำงานด้วยกันก็ happy
เอ่อจริงๆมันเป็นทุกงานนะครับก็บางที มันก็คือการการคุยกันระหว่างคนคนจ้างนะครับกับเราก็อาชีพเราก็รับจ้างเนี่ยนะครับบางทีก็ต้องคุยให้เคลียร์ว่าเขาต้องการอะไร หรือว่าบางทีเขาก็ต้องบอกเราว่าว่าเขาต้องการอะไรจริงๆเงี้ยครับ บางทีเขาพูดอย่างแล้วก็หรือว่าบางทีเราเราเข้าใจเป็นอีกอย่างไปเราก็เป็นความผิดของเราเองก็ได้มันก็จริงๆมันแค่ต้องคุยกันนะครับ
พอผลงานออกมาเรากับวีได้แบบ
แล้วผลงานออกมาก็ก็เราก็โอเคเราเราพอใจเราทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วครับผมไม่ไม่ว่าผลงานไหนนะครับผมพูดถึง
ดู ดูกันแล้วคุยกันยังไงบ้าง
แต่ทำงานด้วยกันถือว่า happy ใช่ไหม
ทุกๆผลงานครับ ก็ต้องไปทำงานวี
แฟนอะไรอย่างงี้
เอ่อราบรื่นครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็มีความสุขมากครับ
อ่ะล่าสุด
ถามถึงเรื่องเพลงถามถึงเพลงหน่อยฮะ
ครับ ครับ
เรื่องเพลงที่มีคนมาดราม่าเพลงเราอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นคือโกรธไหมฮะที่เขามาพิมพ์อย่างนั้น
ที่ซิงเกิลที่เราออกไป
อ๋อไม่ครับไม่ ผมไม่ได้โกรธเลยครับแล้วผมก็รู้สึกว่า คือ จะว่าจริงๆที่มัน ที่ที่เรามาโพสต์เนี่ยครับเหมือนเราก็ คือพูดอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะดูไม่ดีแต่ผมก็พูดตรงๆว่าผมผมก็เป็นคนขี้แกล้งเหมือนกันนะครับ เหมือนเขามาว่าคือคนที่คอมเมนต์ที่คนที่คอมเมนต์ที่ดีก็มีแต่ว่า
เขาติเรายังไงบ้าง
คือคนที่คอมเมนต์ไม่ดีมันก็มันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอะครับแล้วก็มันมีมาทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนนี้ก็จะหนักหน่อยคนคนที่เราเห็นกันนะฮะ
มันแรงไหมเขาบอกเพลงขยะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวอย่าง ตัวอย่าง
ใช่ใช่คือจริงๆผมผมรับได้เพราะว่าการที่เราทำผลงานอะไรออกมามันต้องมีคนไม่ชอบอยู่แล้วครับเรื่องปกติแต่คนนี้ผมเห็นแล้วเขาด่าแบบด่าเฉยๆอะไรเงี้ยผมก็เลย เหมือนเอาเขามาแกล้งอะครับ
มากวนมากลับ
ก็นิดนึงก็นิดนึงใช่ใช่ใช่แต่เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าคือคือต้องบอกก่อนว่าชื่อหรือว่ารูปเขาเนี่ยก็ไม่ไม่ผมว่าไม่ใช่ตัวจริงหรอก
คือเราไม่ต้องการที่จะไปต่อว่าเขา
ไม่น่าใช่ตัวจริง
มันทำแบบมันเราเจอแบบนี้มันทำให้เราท้อในการทำผลงาน
ในทำเพลง
ไม่ครับไม่เพราะว่าเรา
ต่อไป
เราก็ เราก็แค่ เห็นเนี่ยเราก็จับมาเป็นประเด็นว่าเอ้ยคุณ ได้ฟังเพลงนี้กันหรือยังครับถ้าเกิดว่าเออเนี่ยเห็นแล้วมันก็มีทั้ง
ถ้ายังไม่เข้าใจดี
มันก็มีทั้งคนที่ด่าและคนที่ชมใช่ไหมครับอยากให้ทุกคนน่ะลองไปฟังดูแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วคุณจะด่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า แค่อยากให้ลองฟังเราทำงานมาเราอยากให้คนเห็นเราอยากให้คนมาคอมเมนต์อยู่แล้วครับ มันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้มันไปหวังให้ทุกคนชอบไม่มีทางครับ
แต่มันเป็นแนว
แสดงว่าครั้งนี้เราโกรธไหม
ไม่โกรธครับ ก็ก็แค่เป็นคอมเมนต์หนึ่งที่เราที่เราเห็น แล้วก็ถามว่า ชอบไหมคนมาด่าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เกลียดไม่ได้ว่าอะไรเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาอะครับเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ มนุษย์ทุกคนก็ควรมีแต่ว่า
อยากให้เขา
การที่เรา เอ่อเขาเรียกอะไรเราจะเราเชียร์แล้วกันเชียร์ให้คอมเมนต์อะไรที่มันมันเกิดประโยชน์สักเล็กน้อยก็ยังดีครับ
ไม่เราแบบมีคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเพลงเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมเราจะปรับเพลงแนวเพลงให้แบบถูกใจคนหรือว่าอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าเรามั่นใจว่าเออเราสิ่งที่เราทำเป็นแนวเพลงที่เราชอบแล้ว
ครับ เอ่อ เราจะ เราอาจจะ พูดอย่างนี้ดีกว่าเราอาจจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแต่ เราจะไม่เปลี่ยนเพียงเพราะว่า คนอื่นชอบ โดยไม่โดยไม่คำนึงว่ามันคือตัวเราหรือเปล่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่น
ครับ คือ
มันต้องอยู่
ถ้าถ้าเราโอเคด้วยครับ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดเราไม่ได้บอกว่าเราคิดแบบนี้ตั้งแต่สามขวบเราจะเป็นแบบ สามขวบเนี้ยไปจนถึงเราสามสิบไม่ใช่ครับ คนเราต้องโตคนเราต้องเรียนรู้แต่เพียงแต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะหยิบจับสิ่งไหนออกมา ให้ผสมผสานเป็นตัวเราเองแล้วมันโอเค เราสบายใจแบบนี้ คนฟังถ้าเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาเราถือว่าโอเคครับ
อาการล่าสุด
ครับ อ่าเรื่องยายนี่เขาป่วยมาประมาณเจ็ดเดือนครับ ใช่ครับ
โลก
อ่า มันมีหลายอย่างอะครับคือหลักๆก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเลือดอะครับคือไขสันหลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องการผลิตเม็ดเลือดของร่างกายมันมันผิดปกติอะไรเงี้ยครับ
ช่วงตอนที่ป่วยเราได้ดูแลดีขนาดไหน เราได้
ก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับครอบครัวทุกคนนะครับ เอ่อญาติทุกก็ก็พยายามที่จะทั้งให้กำลังใจแล้วก็ ดูแลด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ทุกทุกอย่างรวมๆกันทำได้ดีที่สุดแล้วแล้วก็ ล่าสุดก็คือคือจริงๆก็ยายเขาเขาเป็นเขาแข็งแกร่งนะครับเขาสู้มามากแล้วก็เขาก็ทนมันเจ็บอะครับคือด้วยความที่มันมีภาวะหลายอย่างก็ ขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันนะครับว่าว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็คือ
อย่าง
ยายเขาก็ ต้องต้องต้องสู้ครับ
อันนี้
แล้วก็เขาสู้มาเยอะแล้วแล้วก็
คุณยาย จากไปยังมีอะไรที่ยังเป็นห่วงอยู่ไหม
เอ่อผมคิดว่าจริงๆแล้ว คือมันก็มีหลายอย่างแหละครับที่ที่ถ้าเป็นไปได้ผมก็เชื่อว่าคนเรามันมันก็มี ความความ ความประสงค์ที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อีกเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ถึงจุดหนึ่งคนเรามันก็ข้ามผ่านสัจธรรมไม่ได้ข้ามผ่านความเป็นจริงไม่ได้ว่า วันหนึ่งเราเกิดมาเราก็ต้องเราก็ต้องไป
มีอะไรที่คุณยายยังฝากเราที่ที่เรายังสามารถทำให้ท่านได้บ้าง
ครับผม ยังไงก็ เขาก็ คือเขาก็อยากให้ลูกหลานคนในครอบครัวเขามีความสุขแหละครับยายเขาก็ เขาก็รักครอบครัวของเขาอะครับแล้วก็ อะไรก็ตามที่เขาอยากทำเราก็ได้พาไปเขาไปทำเต็มที่ตอนที่มีชีวิตอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเราก็ เราก็แค่นำสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เรา ทั้งไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาสอนสิ่งที่เขา บอกสิ่งที่เขาให้เรามาเป็นบทเรียน เราก็เรียนรู้เพื่อที่จะกลายไปเป็นคนดี กลายไปเป็นคนที่ มีประโยชน์ต่อสังคมอะครับผมว่า ผู้ใหญ่ทุกคนนะฮะเขาก็อยากให้ลูกหลาน <laughs> ไม่ ไม่เป็นเอ่อ ที่เดือดร้อนของสังคมคือเป็นคนดีของสังคมนั่นเองนะครับ
คำพูดสุดท้ายหรือว่าคำสั่งเสียที่คุณยายให้กับเราอะไรบ้างกัน
ครับ คือผมก็ ช่วง ท้ายๆเนี่ยเขาก็เขาก็เริ่มแบบเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เราได้คุยกันครั้งสุดท้ายยายก็ เขาก็บอกว่าก็อยากให้เรา แบบได้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันข้างนอกอย่างเงี้ยครับอยากให้เขาได้ออกมา มีโอกาสได้ได้เดินไปไหนมาไหนอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ให้กำลังใจเขาอะครับ แล้วก็บอกบอกให้เขาสู้อะไรเงี้ยครับ ทีนี้มันก็ เป็นเรื่องของคนที่อยู่ต่อแล้วก็ครอบครัวผมตาอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็ คือตานี่ก็เขาก็ อยู่กับยายมาตลอดก็ผมว่าเราก็เป็นห่วงครับ
ตอนนี้จิตใจคุณแม่เป็นไงบ้าง
แม่ก็เศร้าครับ ครับ
ตลอดเจ็ดเดือนนี่คือเขาอยู่โรงพยาบาลตลอด
ครับ อ่า ใช่ครับก็ตั้งแต่ ปีที่แล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกยายไหม
ครับ
ค่ะ
จริงๆผมก็บอกไปหมดแล้วครับ คือมาบอก ต่อหน้า สาธารณะก็ไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ครับว่ายายผมก็เป็นเป็นคนดีแล้วผมก็ภูมิใจที่ ได้เป็นหลานยายแล้วก็ ขอให้ทุกคนจดจำเขาในแบบที่เขาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็ ทำอะไร เพื่อครอบครัวเยอะแยะมากมายเพื่อสังคมยายเปิดโรงเรียน โรงเรียน ตั้งแต่อนุบาลนะครับผม
ยอมเป็นต้นแบบให้กับเรา
จนถึงประถมก็ ก็เขาก็ได้ช่วยเด็กมาเยอะอะไรเงี้ยครับก็อยากให้จดจำยายในแบบที่ เขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งครับ
อากำหนดการค่ะเก้า
ครับ
กำหนดการหลัง
เอ่อผมได้โพสต์ไปแล้วในเอ่อในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมก็ คนรู้จักหรือว่าใครที่อยากมา เอ่อ มามาส่งยายครั้งสุดท้ายเนี่ยครับผมก็ ก็มากันได้ครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ